Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. You, you, you can make me move. Can make me. You, you, you can make me move. Can make me so alive. Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. Can make me move. You, you, you can make me move. Can make me. Can make me move. You, you, you can make me move. Can make me.
Fill me out with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me out with a flame. I will let you in this game. Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound. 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 I'm safe and sound.
สวัสดีครับชัยสินเทรดดิ้งแอนด์เอนจิเนียริ่งนะครับ วันนี้จะมาแนะนำสินค้าเกี่ยวกับโซลาร์ปั๊มนะครับ ของดีพร้อมโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ผลิตขึ้นมานะฮะเป็นสินค้ารุ่นใหม่นะครับ จะมี สอง รุ่น รุ่นแรกก็คือยักษ์เขียวนะครับ อีกรุ่นหนึ่งก็คือยักษ์ฟ้านะครับสองรุ่นต่างกันยังไง ยักษ์เขียวเนี่ยใช้ขับปั๊ม <coughs> single phase หรือ three phase สองร้อยยี่สิบ โวลต์ตั้งแต่ขนาด หนึ่ง แรงม้าถึง สาม แรงม้านะครับ ส่วนยักษ์ฟ้านี่อะไร ขับได้ถึง ห้าจุดห้า แรงม้า ปั๊ม สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูที่ที่ยักษ์เขียวกันก่อนนะครับ ยักษ์เขียวเนี่ยเอ่อเป็น สอง ระบบในตัวเดียวกัน Solar Inverter Pump เป็นระบบไฮบริดนะฮะ จะต่อโซล่ามาเดินปั๊มอย่างเดียวก็ได้นะครับ หรือจะต่อไฟฟ้าเข้ามาเป็นไฮบริดก็ได้นะครับ ต่อได้ สอง ระบบเลย เอาไปใช้งานในที่ที่ไม่มีไฟก็ได้ ภาคการเกษตร หรือว่าจะใช้ประปาหมู่บ้านก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ข้างในนะครับ ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อ่าตัวนี้เขาก็จะมีเบรกเกอร์มี surge มีอะไรให้ครบเรียบร้อยนะฮะไม่ต้องไปต่อตู้ combiner ให้ยุ่งยากนะครับ นะฮะมีให้เรียบร้อยเลยเบรกเกอร์ ดี ซี เบรกเกอร์ เอ ซี มี surge กันฟ้า ฝั่งแผงโซล่านะครับ terminal กันไฟฟ้านะฮะ terminal เข้าปั๊ม ยู วี ดับเบิลยู นะครับ มีแท้ง เฟสเฟสหมายถึงอะไรเลือก ถ้าใช้ single phase แล้วก็ loop ต่อช็อตเข้าไป ถ้าใช้ three phase ก็ปลดออกมา ตัวนี้ เป็นระบบที่เราคิดค้นขึ้นมาใหม่นะครับ ก็คือเป็น phase auto check หมายถึงว่าถ้าพี่จะไปต่อปั๊ม single phase เมื่อก่อนสมัยก่อนเราต้องหา common run start นะครับ แต่ปัจจุบันไม่ต้องแล้ว พี่ใส่เข้าไปเลย สาม เส้น common start run แล้วช็อตตัวนี้ไว้ มันจะทำการหาขั้วอัตโนมัติให้พี่นะครับ ตัวนี้เป็นเป็นเวอร์ชันที่หนึ่งนะฮะ เวอร์ชันที่สองเนี่ยจะมี เขาเรียกว่าชุด safe mode นะครับ safe mode เอาไว้ทำไม ในกรณีประปาหมู่บ้านเนี่ย run ด้วยไฟฟ้ากลางคืนเนี่ย พลังงานส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะถูกสูญเสียโดยอินเวอร์เตอร์นะครับ เราจะมี safe mode เพื่อที่ให้มันประหยัดไฟในเวลากลางคืน เพราะไม่งั้นมันจะกินไฟมากกว่าปกตินะครับ ตัวนี้ ราคาบอกกันไปเลยนะครับ จำหน่ายที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวส่วนตัวนี้นะครับ เป็นยักษ์ฟ้า ขับปั๊ม T-phase สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับ ได้ถึง ห้าจุดห้า แรงม้า นะฮะเนี่ย ก็ข้างในก็จะมีอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเลย ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ พี วี ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ เอ ซี ต่อ T-phase เข้ามา terminal มีนะฮะ ไฟฟ้า แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม ground ยู วี ดับเบิลยู ตัวนี้แทง หน้าจอ เซตค่าได้นะครับ เซตได้ทุกค่านะฮะ คู่มือมี นะครับ ตัวนี้แผง อนุกรม ประมาณ สิบหก แผ่นนะครับ ใช้ไฮโวลต์ลงมานะครับ คู่มือการใช้งานก็จะมีแถมไปกับ ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยว การต่อการใช้งานของยักษ์เขียวนะครับ ที่เราเคยแนะนำสินค้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยเราใช้ปั๊มมิตซูบิชิขนาด สอง แรงม้านะครับ เป็นปั๊ม T-phase นะครับ ตัวนี้สามารถจะต่อได้ทั้งระบบ สองร้อยยี่สิบ และ สามร้อยแปดสิบ นะครับ แต่เมื่อเรามาต่อใช้กับยักษ์เขียวเนี่ยเราต่อเราต้องต่อ terminal ที่ปั๊มให้เป็นระบบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ คือต่อเป็นระบบเดลต้านะครับอ่าตัวนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่า terminal มีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เราต่อแผง พี วี นะครับ ตอนนี้อนุกรมมา ประมาณ แปด แผงนะครับ อ่า พี วี มาเสียบเข้านี่เลยนะครับ เอา เอ ซี มาเข้าด้วย เราจะทำให้เป็นไฮบริดนะครับ เอา เอ ซี มาเข้าที่ terminal เอ ซี นะครับ อ่าส่วนตัวนี้ตัวนี้ก็คือ ไฟออกไปหาปั๊ม ยู วี ดับเบิลยู นะครับ อ่าเราต่อเรียบร้อยแล้ว อย่างที่เคยบอกไปแล้วนะครับ แท้ง เราต้องต่อช็อตไว้ไม่ต่อช็อตก็คือมันจะไม่ทำงานนะฮะ แล้วก็ auto phase เราไม่ได้ใช้นะครับ เนื่องจากเป็นปั๊ม three phase auto phase เนี่ยจะ loop ไว้เฉพาะตอนที่เราจะใช้ปั๊ม single phase เท่านั้น นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะฮะ เราจะเดินด้วย ระบบ เอ ซี เพียวๆก่อนนะครับ อ่า เรา on breaker เอ๊ะโทษทีฮะ ดี ซี เพียวๆก่อน เรา on breaker ดี ซี เข้าไปนะครับ ไฟที่หน้าจอมันอาจจะไม่ค่อยเห็นนะฮะ เนื่องจากแสงสว่างนิดนึง พี วี ขึ้นนะครับ อ่า เรากดสวิตช์ อ่า เขาจะเช็คตัวเขาเองนิดนึงนะครับ สักครู่ ปั๊มเริ่มหมุนแล้วนะครับ ปั๊มเริ่มทำงานแล้ว อ่า แดดก็ไม่ค่อยมีนะครับ ฟ้ามีเมฆมากนะครับ อ่า ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสักเก้าโมงครึ่งประมาณนี้นะครับ ก็ได้น้ำประมาณนี้แดดไม่ค่อยมี นะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองมาดูกระแสที่ลองมาดูกระแสฝั่งฝั่งทีวีเท่าไหร่เอ่ย กระแส สองจุดแปดหก นะฮะ เนื่องแดดแดดไม่ค่อยมีนะครับ แดดไม่ค่อยมี แดดไม่ค่อยมี อ่า เดี๋ยวเราจะลองดูดิ แดดไม่ค่อยมีแล้วทำไง อยากจะให้น้ำมันแรงนะครับ เปิด ไฮบริดเข้าไปเลย on breaker เอ ซี เข้าไป เขาจะหยุดการทำงานสักพักหนึ่งนะครับ เขาจะ recheck นิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะมาทำงานใหม่นะครับ อ่า ตอนนี้ ปั๊มทำงานด้วยโหมดไฮบริดแล้วนะครับ จะเห็นนะครับ มี เอ ซี มี พี วี แล้วก็ไฮบริดขึ้นด้วยนะครับ อ่า สังเกตน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตอนนี้หมุนที่ ห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับ ไหลเต็มที่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกระแสกัน กระแส ตอนนี้ เขากินไฟทาง เอ ซี อยู่ที่ประมาณ สองจุดสอง แอมป์นะครับ เนื่องจากแดดไม่มี ก็เลยต้องดึงไฟทาง เอ ซี มาใช้ ตอนนี้แดดเริ่มมาแล้วนะ จะเห็นว่ากระแส เอ ซี ก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ตอนนี้เราเดินโดยโดยระบบ ระบบไฮบริดอยู่นะครับ น้ำก็ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า สมมุติว่า ถ้าแดดหมดแล้วกลางคืนทำยังไง ถ้าไปใช้ในงานสปาหมู่บ้าน เราจำลองสถานการณ์เราปิดเบรกเกอร์ ดี ซี ลงนะครับ จะ run ต่อเนื่องเลยนะฮะ จะ run ต่อเนื่องเลย มีแต่ เอ ซี อย่างเดียวแล้วนะครับ อ่า ไปดูกระแสไฟครับ กินอยู่ประมาณ เจ็ด แอมป์กว่าๆนะครับ ปั๊มตัวนี้นะครับ อ่า อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับ มีระบบระบายความร้อนด้วยนะครับ มีพัดลมอยู่นะครับ ตัวนี้เป็น auto นะครับ อุณหภูมิสูงเมื่อไหร่ทำงานอัตโนมัตินะครับ ขออนุญาตปิดก่อนเสียงดัง ท่านใดที่สนใจนะครับ Solar Pump Inverter ยักษ์เขียวนะครับ ใช้กับปั๊มน้ำขนาด หนึ่งถึงสาม แรงม้า ไม่ว่าทางภาคเกษตรกรรม หรือเป็นประปาหมู่บ้านนะครับ หรือท่านอยากจะเอาไปประหยัดไฟในทุกๆงานนะฮะ สามารถติดต่อเราได้นะครับ ตามเบอร์แล้วก็ที่อยู่ใต้โพสต์นะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ